หน้าสำหรับสาวที่มีปัญหาแก้มตอบ เทคนิคแรกนะใช้มะเงกนะคะ ใช้ ใช้ข้อส่วนนี้นะคะ กดลงไปแนวนี้นะคะ กดแล้วรีดรันลงมาค่ะ เวลาเราอ้าปากมันจะอยู่ช่วงรอยต่อของขากรรไกรค่ะ คลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ก่อนนะคะ กระดูกขากรรไกรลงมาแนวนี้ หนึ่งถึงสองครั้งนะคะ ลูดลงแล้วคลายดันยกขึ้นไปค่ะ ดันยกขึ้นไปสามครั้งค่ะ ดันขึ้น กดค้างทิ้งไว้ค่ะ สิบวิค่ะ แล้วขยับออกมาค่ะ แนวด้านข้าง สิบวิ แล้วปล่อย ทำซ้ำค่ะ ขยับเข้ามาตรงบริเวณคางมุมปาก แล้วกดลงไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วทำมืองัดนะคะ แล้วรีดออก หลังจากนั้นขยับมาค่ะ รีดออกไปค่ะ รีดออกไปแนวนี้ ห้าครั้งค่ะ ใช้ปลายนิ้วเราดัน ขยับมาค่ะ ไล่ขยับมา สิบครั้งค่ะ จุดละสิบครั้ง ไล่ไปให้ถึงหน้าใบหูเลยนะคะ สิบ สิบครั้งเช่นกันค่ะ พอครบสิบครั้งแล้วก็เอามือลูดปาด ปาดเนื้อขึ้นค่ะ ดันเนื้อขึ้น ปาดดันเนื้อขึ้น ค้างทิ้งไว้ เสร็จแล้วทำมือเป็นตะขอรีดเกี่ยว หนึ่ง สิบครั้งค่ะ สอง เห็นไหมคะ สังเกตดูแก้มจะ แก้มส่วนนี้จะยกขึ้นแล้วนะคะ